กับผมดรโสภณ มโนมยา กลุ่มสิบจากอำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เรื่องที่ผมจะขออนุญาตนำเรียนให้ท่านประธานทราบในวันนี้ก็คือเรื่องของความเดือดร้อนของผู้ประกอบการ แต่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติครับ และเรื่องนี้ก็เป็นปัญหามาอย่างยาวนาน แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ท่านประธานครับ ผมได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นผู้ผลิตและนำสั่งยาเข้ามาในราชอาณาจักร ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ประกอบการ คือกลุ่มสิบ นั่นก็คือเรื่องของการพิจารณาใบอนุญาตทะเบียนตำรับยาของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า อย.เป็นไปอย่างล่าช้ามากๆเลยครับ บางตำรับท่านทราบไหมครับว่าต้องใช้เวลาในการพิจารณานาน สามถึงสี่ ปี ท่านประธานครับ ผมว่า อย.ของไทยเนี่ยใช้เวลาในการพิจารณาใบอนุญาตนานเกินไปนะครับ เมื่อเทียบกับการพิจารณาใบอนุญาตจากประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาจำพวก New Generic Drug หรือที่เราเรียกว่ายาสามัญใหม่ หรือ Generic Drug ที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายในหลายในต่างประเทศแล้ว แต่ประเทศไทยยังต้องใช้ระยะเวลาในการพิจารณานานขนาดนี้เลยเหรอครับ ทำให้ประเทศไทย ต้องใช้ยาต้นแบบหรือที่เราเรียกกันว่ายา original เนี่ยครับ ในราคาแพง ทั้งๆที่ยาดังกล่าวเนี่ยนะครับ หมดสิทธิบัตรการคุ้มครองแล้ว คนไทยนะครับ ต้องสูญเสียโอกาสในการเข้าถึงยาดี มีคุณภาพเทียบเท่ายา original แต่ราคาถูกกว่าครับ ท่านประธานครับ ผมทราบมาว่าขณะนี้ยังมีทะเบียนตำรับยาอีกเป็นจำนวนมาก ที่ยังคั่งค้างการพิจารณาอยู่ที่กองยาสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เจ้าหน้าที่อย.ก็ปวดหัวครับท่านครับ ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร เนื่องจากสะสมต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปี เคลียร์ตำรับนี้ไป ตำรับใหม่ก็เข้ามาอีก เพิ่มพูนเป็นดินพอกหางหมูครับ ไม่มีวันสิ้นสุดครับท่านประธานครับ ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับ ที่ผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงต้องลงมาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังเสียทีครับ ขืนปล่อยไว้อย่างนี้ไม่เป็นผลดีกับทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายเจ้าหน้าที่อย.ก็เครียด ทำงานก็ไม่ทัน ความสุขในการทำงานก็ไม่มี ผู้ประกอบการก็แย่ครับท่านครับ กำหนดทิศทางไม่ถูกว่าจะวางแผนธุรกิจอย่างไร เพราะยังไม่รู้กำหนดที่ชัดเจนเลยครับว่าจะได้ทำเรียนตำรับยาเมื่อไหร่ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากเรียกร้องไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งยังก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นใครผ่านไปทางท่านประธานครับ ว่าหากเป็นไปได้นะครับ อยากให้ท่านรัฐมนตรีนะครับ ลงมาดูแลกำกับเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ร่วมกันหาหนทางแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน ทั้งนี้เพื่อประโยชน์และประเทศชาติของประชาชนสืบไปครับ ขอบพระคุณครับ